คุณผู้ชมคะกลับมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับ
เปลี่ยนมุกทุกวันคราวนี้น่ากลัวกว่าเดิมนะคะล่าสุดมีหนุ่มรายหนึ่งเขาออกมาแฉค่ะบอกว่าถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกไปทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะแล้วพอไปอยู่เนี่ยสถานที่นะเป็นตึกร้างแล้วก็น่ากลัวเหมือนคุกเลยนะคะเจ้าตัวบอกว่าหนีออกมาเนี่ยพร้อมกับแฉด้วยนะเดี๋ยวนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาไม่มีการส่งลิงก์มาให้หลอกดูดเงินแล้วนะคะเพียงแค่โทรเข้ามารับสายดึงเวลาคุยถึง2 นาทีเงินก็หายไปแล้วค่ะ น่ากลัวมากคุณผู้ชมนี่คือนายเอนะคะเป็นนามสมมุติออกมาเปิดเผยเรื่องราวบอกว่าช่วงเดือนมกราคมถูกหญิงคนหนึ่งที่รู้จักกันเนี่ยติดต่อให้ไปทำงานคาสิโนถูกกฎหมายที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านมีการข้ามแดนผ่านทางอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วแต่ทีนี้พอข้ามไปแล้วเนี่ยพบว่าถูกหลอกให้มาทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมื่อไม่ยอมก็จะถูกใช้กระบองไฟฟ้าช็อตใส่ แบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นร่องรอยนะที่เจ้าตัวอ้างบอกว่าถูกกระบองไฟฟ้าเนี่ยมาช็อตใส่ยังมีคราบสีแดงให้เห็นอยู่ โดยสถานที่ที่ถูกบังคับให้ทำงานเนี่ยเป็นอาณาจักรของคนจีนสร้างเอาไว้แล้วข้างในเขาบอกว่าบรรยากาศคล้ายกับเรือนจำมีตึกอยู่หลายตึกมีรั้วลวดหนามล้อมสูงถึง4 เมตรทีเดียวค่ะ
คุณเอยังเล่าให้ฟังนะครับว่าตัวเองโดนบังคับให้ทำงานโทรไปหาเหยื่อคนไทยแล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐพูดคุยให้เหยื่อยืนยันชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดภูมิลำเนาบ้านเลขที่และเลขบัญชีธนาคาร เทคนิคเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแค่ชวนคุณคุยไปเรื่อยๆให้ครบ2นาที
ค่ะ
ถ้าเกิดถึง2นาทีแล้วเหยื่อยืนยันข้อมูลเสร็จแล้วเขาจะส่งต่อให้คนจีนเนี่ยใช้เครื่องดูดเงินที่มีอยู่4เครื่องแค่นี้แหละครับสามารถดูดเงินจากบัญชีของคุณได้เลยเขาทำได้วันหนึ่งเนี่ย70บัญชีนะครับ
โอ้โห
จะใช้วิธีการแฮ็กเงินบัญชีธนาคารของเหยื่อโดยที่ไม่ต้องส่งลิงก์ให้คุณกดแต่อย่างใดแค่คุณคุยกับเขาเกิน2นาทีไปยืนยันข้อมูลกับเขาเงินคุณหายไปแล้วครับสำหรับเหยื่อส่วนใหญ่ที่แก๊งมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะล็อกเป้าหมายจะเป็นข้าราชการระดับสูงข้าราชการเกษียณและนักธุรกิจคนไทยที่มีเงินในบัญชี2ล้านบาทขึ้นไปซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่เอามาจากไหนจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นข้าราชการใครเกษียณแล้วใครมีเงินเกิน2ล้าน
ค่ะ
นายเอเนี่ยอ้างว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซื้อข้อมูลมาจากธนาคารของรัฐบาลครับ
โอ้โห
ข้อมูลของคนไทย 1,600 รายชื่อซื้อมาในราคา10ล้านบาท แต่เขาสามารถไปหลอกทำเงินได้มหาศาลพอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ข้อมูลแล้วก็จะไล่โทรหารายชื่อที่ได้มาแล้วจะโดนบังคับให้หายอดให้ได้ด้วยวันหนึ่งเนี่ย150ล้านวันหนึ่งก็คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วครับ
เอาโทรศัพท์ที่ผมคุยกับลูกค้านะครับ เข้าไปเสียบที่เครื่องตัวนี้ครับ และเครื่องตัวนี้มันก็จะรันระบบของมันเองนะครับ แล้วก็จะมีคนทำงานหลังบ้านก็คือเป็นคนจีนนะครับ คอยอยู่ข้างหลังเครื่องนี้ แล้วก็จะมีโน้ตบุ๊กอยู่ครับ ทั้งหมด4เครื่อง เครื่องก็4ตัว เวลาเราบอกข้อมูลพอลูกค้ายืนยันตัวตนเสร็จบอกใช่ แล้วก็กด enter มันก็จะส่งข้อมูลไปที่เครื่อง และทางหลังบ้านก็จะทำการเจาะระบบหรือการแฮ็กโทรศัพท์เราครับ เพื่อเข้าแอปสู่แอปพลิเคชันโทรศัพท์ของเรา เพื่อไปทำการดูดเงินในบัญชีออกมา ครับแบบว่าดูดออกมาแบบว่าไม่ให้เหลือแม้แต่บาทเดียวครับ
เป็นการแฉกลโกงนะคะน่ากลัวทีเดียวทีนี้ส่วนเงินเดือนเนี่ยนายเอบอกว่าจะได้เงินเดือนละ 30,000 บาทค่าคอมมิชชั่นหลอกได้1 ล้านจะได้ 15,000 บาทแต่ตนไม่อยากทำก็เลยตัดสินใจหนีออกมาถามว่าหนียังไงในเมื่อรั้วเนี่ยมันเป็นรั้วหนามแล้วสูงถึง4 เมตรเจ้าตัวบอกว่าเอาผ้านวมเนี่ยพาดไปที่รั้วลวดหนามแล้วก็ปีนข้ามมาหลังจากนั้นก็ไปเรียกรถค่ะให้ไปส่งที่ด่านบริเวณชายฝั่งเพื่อนบ้านกับไทยเนี่ยแล้วก็ผ่านช่องทางธรรมชาติหลังจากนั้นมุดรั้วเข้ามาคุณผู้ชมแล้วก็มาขอความช่วยเหลือ นอกจากนี้นะคะนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดบอกว่าอาจจะประสานไปยังตำรวจไซเบอร์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเรื่องนี้นอกจากนี้ยังได้ข้อมูลว่าขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีการเบิกถอนเงินจำนวนมากจากธนาคารตามแนวชายแดนในประเทศไทยทุกวันแต่ทำไมธนาคารถึงไม่สงสัยเลยก็อยากจะฝากให้ธนาคารรวมทั้งตำรวจเนี่ยตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ครับ คงจะต้องขยายกันต่อไปด้วยว่าธนาคารของรัฐที่นายเออ้างว่าขายข้อมูลคนไทยให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมีเจ้าหน้าที่คนใดเกี่ยวข้องจริงหรือไม่ถ้าจริงนี่เป็นข่าวใหญ่เลยนะครับนี่เป็นการใช้ความรู้ความสามารถในทางที่ผิดครับ
ค่ะ